สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty เช่นเคยกับเกม Dragon Mania Legends นะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา โชว์คอมโบที่เขาเรียกว่าเป็นคอมโบในฝันก็ว่าได้นะครับผมเลือดเนี่ยเยอะแทบจะเป็นอมตะเลยนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนี่เพิ่มขึ้นถึงประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือเยอะมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเคลียร์คนใน clan ก่อนนะครับ เหมือนเดิมวันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่ on ผิดกฎเกิน ห้า วันก็ ขออนุญาตเคลียร์ออกก่อนนะครับ ส่วนคนที่จะเข้านะครับผมก็เม้นบอกชื่อตัวเองแล้วก็กดขอมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือคนเขาขอมาเยอะมากผมก็จะได้รับได้ถูกคนนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า clan ผมเนี่ยเป็น clan ที่ไม่ได้แบบโหดมากนะครับผมก็คืออยู่แค่ลีกประมาณลีกสามลีกสี่ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยขึ้นไปถึงลีกห้านะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีกฎแบบว่าต้องเล่น clan คะแนน clan เท่านี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเน้นแบบว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบส่งวัตถุดิบอัพดาวให้กันแล้วก็ทำกิจกรรม clan บ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ของรางวัลที่แบบเป็นมังกร clan ก็ได้กันเกือบครบนะครับแล้วก็จะมีเพชรด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคตอนนี้ก็เคลียร์ไปแล้วนะครับผมหกคนนะครับ อีกคนนึงนะครับผมคนนี้เหมือนจะไม่ on อ่าห้าวันเหรอครับอืมปกติเขา on ตลอดโอเคเขาน่าจะแบบหายไปนานนะครับโอเคก็งั้นก็เดี๋ยวขอเตะก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดกลับมาเล่นก็ค่อย ขอมาใหม่นะครับผม เสียงก็ไม่ค่อยมีนะผมวันนี้ <laughs> เสียงเป็นแบบหายๆนะครับ โอเคตอนนี้ว่างอยู่เจ็ดที่นะผมใครจะเข้าก็ขอมาได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูมังกรกันเลยนะผมที่ผมจะบอกก็คือเป็นเซตที่โคตรโกงนะผมแทบจะเป็นอมตะแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเวอร์มากๆเลยนะครับโดยมังกรตัวแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมมังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอีกสองธาตุเนี่ยจะใช้เป็นธาตุอะไรก็ได้นะครับผมไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าจะดีก็เป็นธาตุดินหรือว่าธาตุน้ำด้วยก็จะดีเพราะว่ามันจะได้ใช้เป็นเอฟเฟกต์ด้านบวกช่วยในยามฉุกเฉินได้นะครับผมส่วนธาตุหลักที่ใช้ก็จะเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์อ่าผมก็จะอัพเป็นพรทั่วถึงนะครับผมอ่าใครยังไม่รู้ว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำอะไรได้บ้างก็ ให้พิมพ์คำว่าเจาะลึกธาตุมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อว่า Noom Hotty นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อเรื่องที่ตัวเองอยากรู้ไปแล้วก็ตามด้วยชื่อช่องของผมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำแบบเจาะลึกไว้แทบจะทุกอย่างแล้วนะครับผมก็เอาไว้เผื่อวันหนึ่งผมหายไปก็ให้ทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้อะไรประมาณนี้ก็คือผมทำเทคนิคต่างๆไว้หมดแล้วนะครับโอเคตัวนี้ผมก็จะบอกคร่าวๆนะครับก็คือพรทั่วถึงเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตรที่อยู่อีกสองตัวของเราด้วยนะครับผมก็แล้วก็จะเพิ่มเลือดให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าพลังโจมตีของพันธมิตรที่เพิ่มให้เนี่ยมันจะขึ้นกับ พลังโจมตีของมังกรศักดิ์สิทธิ์เรานะครับยิ่งแรงพลังโจมตีก็จะยิ่งแรงมากนะครับแล้วก็แต่ว่าเลือดเนี่ยจะขึ้นกับตัวนั้นๆนะครับผมถ้าเกิด เลือดฝั่งพันธมิตรเยอะก็จะได้เพิ่มเยอะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตาสัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะเป็นยอมรับกับมหัศจรรย์นะครับผมสองอันนี้คือบอกเลยว่า ปังมากๆนะครับผมส่วนมังกรตัวที่สองที่ใช้ก็จะเป็นมังกรอ่าน้องโฮมาล่านะครับผมมังกรธาตุโบราณนั่นเองนะครับโดย skill โบราณที่ใช้ก็จะเป็นธาตุอ่า skill ปิงหมู่นะครับผมตัวนี้ ก็ ปิงหมู่เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะผมก็คือจะทำให้ดูดพลังโจมตีมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับผมโดยฝั่งตรงข้ามก็จะโดนพลังลดพลังโจมตีลงนะครับโดยพลังโจมตีเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมาเพิ่มให้ตัวน้องโฮมาล่าเองครับส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มให้อีกสองตัวที่เหลือนะครับก็คือพันธมิตรเราเนี่ยจะได้อานิสงส์แห่งบุญนี้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยยิ่งพลังโจมตี น้องโฮมาล่าที่ดูดเอ่อยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้พันธมิตรเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นข้อดีหน่อยหนึ่งของโฮมาล่าก็คือมีธาตุแสงที่มันโจมตีแบบ skill หมู่ได้แล้วก็มีธาตุน้ำที่แบบว่าสามารถเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม ส่วนตาสัญลักษณ์นะครับผมก็จะใช้เป็น ยอมรับกับมหัศจรรย์นะครับบอกเลยว่าสองตานี้เนี่ย combo กันเนี่ยคือ เอฟเฟกต์ด้านบวกจะแรงโคตรๆเลยนะครับแรงแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับทั้งพลังโจมตีแล้วก็เลือดแล้วก็เกราะอะไรต่างๆนะครับผม ส่วนตัวที่สามนะครับผมก็จะใช้เป็นน้องโซเดนของผมนั่นเองนะผมแต่ว่าน้องโซเดนเนี่ยจะเป็นธาตุโบราณนะครับผมก็จะอัพเป็นกระจกมนตานะครับผมไม่ได้อัพเป็นปิงหมูนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือ skill ที่เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดใช้พร้อมกันเนี่ยมันจะเลือกเอฟเฟกต์ตัวที่แรงที่สุดให้นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดผมอัพเป็นปิงหมูนะครับมันจะไม่เพิ่มเป็นสองเท่ามันจะไม่เบิ้ลนะครับผมดังนั้นมันจะเลือกใช้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งที่มันแรงกว่านะครับ สมมุติว่าเอฟเฟกต์ด้านบวกน้องโซเดนเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้สิบนะครับโฮมาล่าเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีให้สิบห้านะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะไม่เพิ่มเป็นพลังโจมตีจะไม่เพิ่มเป็นยี่สิบห้านะครับผมมันจะเพิ่มเป็นเลือกพลังโจมตีที่แรงกว่าก็คือจะเลือกเป็นโฮมาล่าก็คือเพิ่มแค่สิบประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะเพื่อให้เห็นเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยผมจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ด้านบวกธาตุดินนะครับผม โอเคเอาเป็นด่าน ด่านต้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพ สิ่งที่ผมบอกไปคือมันมีผลกับทุกเอฟเฟกต์ด้านบวกเลยนะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินนะครับธาตุโบราณนะครับหรือว่าจะเป็นธาตุโลหะนะครับที่มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าจะเป็นพวกธาตุทรราชก็เช่นกันนะครับผม มังกรตัวแรกที่ผมจะเลือกนะครับผมก็คือจะเป็นท่านศาสตราจารย์นะครับผมมังกรศาสตราจารย์ก็จะมีธาตุดินนะครับเอฟเฟกต์เป็นศิลาหน้าหลุมนะครับผม แล้วก็อีกตัวที่สองเนี่ยจะเป็นน้องโซเดนนะครับบอกเลยว่าท่านศาสตราจารย์เนี่ยพลังโจมตีแล้วก็เลือดเนี่ยน้อยกว่าน้องโซเดนนะครับคืออ่อนกว่าทุกอย่างเลยนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมมันจะเลือกใช้เป็นอะไรนะครับ โดยศิลาหน้าหลุมนะครับมังกรที่เราเลือกใช้ใส่เนี่ยมันจะมีรูปโซ่ขึ้นนะครับส่วนมังกรที่เป็นพันธมิตรรอบข้างเนี่ยมันจะไม่มีโซ่ขึ้นนะครับโดยไอ้ธาตุที่มันมีโซ่ขึ้นนะครับผมมันจะ มี buff ที่แรงกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะ นี่นะครับผมเนี่ยรูปโซ่ขึ้นเห็นไหมครับรูปโซ่ขึ้นตรงหินนะครับก็คือมันมี buff ที่แรงกว่าตัวที่ไม่มีโซ่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมใช้มังกรโซเดนเนี่ย buff ใส่น้องโซเดนเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนเป็นรูปโซ่ขึ้นที่น้องโซเดนเนี่ยแสดงว่า buff โซเดนเนี่ยมันแรงกว่านะครับดังนั้นก็คือ buff ศาสตราจารย์เนี่ยไม่มีผลเลยนะครับมันจะถูกลบออกไปเลยนี่นะครับเห็นไหมครับว่ามังกรโซ่เนี่ยขึ้นที่โซเดนแทนนะครับผมแล้วก็ขนาดว่าเป็น buff ที่แบบไม่มีโซ่เนี่ยยังแรงกว่า buff ที่มีโซ่ของศาสตราจารย์เลยนะครับมันก็เลยเปลี่ยนให้เป็น buff ใหม่ที่ buff จากโซเดนครับหลายคนจะอาจจะแย้งว่าเอ้ยมันใช้ทีหลังหรือเปล่าพี่มันก็เลยทำให้ เราเนี่ย มันมา buff ตามทีหลังมันก็เลยลบอันเก่าทิ้งหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตำแหน่งให้ดูแล้วกันนะครับ โดยรอบนี้ผมจะให้โซเดนเนี่ย buff ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย buff ศาสตราจารย์ตามมานะครับแล้วดูว่า buff มันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับถ้า buff โซเดนแข็งแกร่งกว่าเนี่ย buff ศาสตราจารย์จะไม่มีผลเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใช้ใส่น้องตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่น้องโอย่าหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ครับโอเคเห็นไหมครับว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมี รูปหินแล้วก็มีโซ่ขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดผมใช้ buff ศาสตราจารย์เนี่ยใส่ตัวเองนะครับผมก็คือถ้า buff ศาสตราจารย์แรงกว่ารูปหินจะย้ายมาอยู่ที่ศาสตราจารย์นะครับผมแล้วก็อีกสองตัวที่เหลือจะไม่มีรูปหินจะจะไม่มีโซ่ขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เออแต่ผมบอกว่าไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับรอดูไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม มาท่านศาสตราจารย์เดี๋ยวเรามา buff โล่ดูที่ว่าโล่ของนายแข็งแกร่งสักแค่ไหน อีเห็นไหมครับผมผม buff โล่ตัวรูปโซ่ให้ศาสตราจารย์นะครับผมก็ศาสตราจารย์โล่ไม่ถูกย้ายมาที่ศาสตราจารย์แสดงว่า buff ที่ใช้เนี่ยอยู่ตอนนี้คือเป็น buff ของน้องโซเดนนี่ครับน้องโอย่านะครับผมเป็น buff แล้วก็เห็นไหมครับมีรูปขึ้นแค่ buff เดียวนะครับผมแต่ละตัวจะมีรูปขึ้นแค่ buff เดียวอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะรู้แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับดังนั้นก็เอ่อถ้าเกิดเป็น skill เดียวกันก็มันจะทับกันนั่นเองนะครับโดยมันจะเลือกตัวที่แรงที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิด job ด่านนี้เลยนะครับแล้วเราไปดู ตัวคอนเทนต์หลักของเราเลยนะครับ มาเรียบร้อยครับ โอเคอันนี้เอาด่านไกลๆได้นะครับ มา มังกรตัวนี้ผมอาจจะเลือกเป็นน้องอพอลโลนะครับผมหรือว่าจะเป็นน้องนาจาก็ได้นะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ไม่ซีเรียสขอแค่มีธาตุมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเอามาใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ อันดับแรกนะเดี๋ยวเรามาดูพลังเริ่มต้นของน้องๆทั้งสามตัวก่อนนะครับโดยนาจาเนี่ยเอ้ยมังกรอพอลโลเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ห้าสิบห้าล้านล้านนะครับส่วนเลือดอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบแปดล้านล้านนะครับผม ส่วนน้องเอ่อโฮมันล่านะครับผมโฮมันล่าเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านล้านนะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่ห้าร้อยสิบสี่ล้านล้านนะครับ ส่วนน้องโซเดนเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านล้านนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่หกร้อยยี่สิบสามล้านล้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู buff แรกกันก่อนเลยนะครับ buff มังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ เลือดกับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับนี่ครับอพอลโลเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านล้านเลยนะครับส่วนเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด ล้านล้านนะครับบอกเลยว่าเยอะโคตรๆนะครับผม โอเคต่อมาน้องโฮมาล่านะครับผมพลังโจมตีน้องเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านล้านนะครับส่วนเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านล้านนะครับจะเห็นได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะครับผมทั้งสามตัวเลยเพราะว่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันขึ้นจาก baseline ของธาตุมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมยิ่งมังกรศักดิ์สิทธิ์มีพลังโจมตีเยอะนะครับ buff ที่ได้ก็จะเยอะเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ส่วนน้องโซเดนเห็นไหมครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านล้านนะครับแต่ว่าเลือดเนี่ยจะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย แปดสิบสาม ล้านล้านคือเลือดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามเลือดของตัวเองนะครับแต่ละตัวยิ่งมีเลือดเยอะตัวเองก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่พลังโจมตีต่อให้มีเยอะเท่าไหร่ก็ ไม่ได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าพลังโจมตีจะขึ้นกับมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคอันนี้ใช้เป็น buff ปิงหมูมานะมาเรามาดูหลังจากใช้ buff ปิงหมูกันนะว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ น้องอพอลโลเนี่ยได้พลังโจมตี buff ปิงหมูเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านล้านนะครับผมส่วนโฮมาล่าเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยจะได้เป็น สองพันแปดร้อย ล้านล้านนะครับส่วนเลือดเนี่ยเท่าๆเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มเลือด skill ปิงหมูนะครับ จะเห็นได้ว่า มันเยอะกว่าเพราะว่าอานิสงส์จากน้อง พันธมิตรเนี่ยจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มังกรหลักที่ได้รับเนี่ยก็คือมังกรศักดิ์สิทธิ์ตัวนั้นจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโซเดนก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านล้านเองนะครับผมก็คือเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ เรามาดู buff โซเดนนะ buff โซเดนคือ buff ให้ตัวเองล้วนๆนะไม่มี buff ให้เพื่อนเลยนะครับโซเดนเนี่ยก็เลยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านล้านนะครับผมคือเยอะมากๆนะครับ โอเค คราวนี้นะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่อพอลโลเนี่ยได้ buff เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับเป็นเป็น buff พลังโจมตีอย่างที่ผมบอกคือยิ่งพลังโจมตีมังกรศักดิ์สิทธิ์เยอะเท่าไหร่ เพื่อนจะยิ่งได้ buff แรงเท่านั้น เรามาดูหลังจากที่ buff ไปนะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าดูน้องอพอลโลครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นกลายเป็น สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านล้านเลยนะครับผมคือเยอะโคตรๆนะครับยังเพิ่มได้อีกเป็นอีก step หนึ่งครับส่วนโฮมาร่าเนี่ยก็ขึ้นอีก step หนึ่งเลยนะครับผมกลายเป็น สี่พันห้าร้อยสาม ล้านล้านนะครับผมส่วนโซเดนก็เพิ่มขึ้นไปอีก step หนึ่งอีกเป็น ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านล้านบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผม ตบทีนี่แบบร้องครับผม นี่ครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากแค่หลักสิบล้านนะครับกลายเป็น หกพัน เกือบ เจ็ดพัน ล้านเลยคือเยอะโคตรๆนะครับ โอเคนะวันนี้ก็จะเป็นในการเรียงตำแหน่งแบบนี้ครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะลองเรียงตำแหน่งอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับคือ buff แบบทีเดียวแล้วก็จบเลยนะครับกรณีนี้สามารถใช้ได้กับมังกรที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้โหดมากนะครับก็คือให้น้องฮงวาล่าเนี่ยเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็เป็นน้องอพอลโลเนี่ยเป็นตัวที่สองครับมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวที่สองครับ นี่ครับก็เรา buff เป็นน้องโฮมาล่ามาก่อนนะเพิ่มเป็นปิงหมู่ก่อนนะครับก็จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตี อ่าเพิ่มเป็น สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านล้านนะครับผมแล้วก็แต่ละตัวก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคโฮมาล่าเนี่ยได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย ล้านล้านเลยนะครับคือเยอะมากๆแล้วก็เราจะ buff ด้วย buff ศักดิ์สิทธิ์ไปเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับอ่าเห็นไหมครับว่าพลังโจมตีโฮมาล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันห้าร้อย ล้านล้านคือเท่ากับรอบเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็อ่าโซเดนก็เป็น สามพันสามร้อย ล้านล้านนะครับผมแต่ว่าข้อเสียนะครับบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเราโดนใบเนี่ยต่อให้เป็นธาตุโบราณที่แบบขโมยเอฟเฟกต์ด้านบวกมาแล้วก็ย้ายเอฟเฟกต์ด้านลบไปเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าเราโดนใบไปแล้วนะครับดังนั้นต่อให้เราเราจะไม่สามารถย้ายเอฟเฟกต์ใบเนี่ยไปหาคนอื่นได้นะเพราะว่าตอนนี้เราโดนใบอยู่แต่ว่าเอฟเฟกต์ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่โดนใบเนี่ยเอฟเฟกต์ด้านลบอื่นๆอย่างเช่นพวกพิษพวกอะไรต่างๆเราจะสามารถย้ายไปฝั่งตรงข้ามได้นะครับ นี่นะเห็นไหมครับใบมันยังอยู่กับเราอยู่เลยนะครับ ก็กรณีนี้เราสามารถใช้ได้กรณีที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามมังกรไม่ได้แบบโหดเว่อร์ๆนะครับถ้าเกิดเราโหดเว่อร์ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเราตีเขาไม่ตายเนี่ยเขาสวนกลับมาปุ๊บเราอาจจะตายก่อนได้นะเพราะว่าการที่เราไม่ buff ศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนี่ยเลือดเรามันจะน้อยมากเลยนะครับเลือดเรามันจะไม่เยอะนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ